ตัวอย่างการสวดญัตติจตุตถกรรมวาจาอุปสมบทคู่ ในการสวดนาคคู่นั้น มีจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลง จุดแรก อยัง ให้ตามด้วยจะเป็น อยัญจะ อุปสัมปทาเปกโข เปลี่ยนเป็นอุปสัมปทาเปกขา ปริสุทโธเปลี่ยนเป็นปริสุทธา ปริปุณณสะ เปลี่ยนเป็น ปริปุณณมิเมสัง ยาจติ เปลี่ยนเป็น ยาจันติ ชื่อฉายานาค ที่ลงท้ายด้วยอัง ให้ตามด้วยจะ เป็นอัญจะ หรือในบางกรณี ที่ลงท้ายด้วยอิง ให้ตามด้วยจะเป็นอินจะ หรือลงท้ายด้วยอุง ตามด้วยจะเป็นอุนจะ เช่น อุตรัญจะ ธรรมจารินจะ ธรรมครุณจะ เป็นต้น ต่อไปจะสวดเป็นตัวอย่าง โดยให้พระอุปัชฌาย์มีชื่อฉายาว่าสุจิตโต นาคคนที่หนึ่งฉายาถาวโร นาคคนที่สองฉายาสุธีโร สุนาตุ เมภันเตสังโฆ อยัญจะถาวโร อยัญจะสุธีโร อายสมโตสุจิตสะอุปสัมปทาเปขา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิ ปริปุณณมิเมสังปัตตจีวรัง ถาวโรจาสุธีโรจา สังฆังอุปสัมปทังยาจันติ อายสมตาสุจิตเตนะอุปัชฌายเยนะ ยะทิสังคสะปตะกัลลัง สังโฆ ถาวรัญจาสุธีรัญจาอุปสัมปาไทยา อายสมตาสุจิตเตนะอุปัชฌายเยนะ เอสายัตติ สุนาตุ เมภันเตสังโฆ อยัญจะถาวโร อยัญจะสุธีโร อายสมโตสุจิตตัสสะอุปสัมปทาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิ ปริปุณณมิเมสังปัตตจีวรัง ทาวโรจาสุธีโรจาสังฆังอุปสัมปทังยาจันติ อายสมตาสุจิตเตนะอุปชายเยนะ สังโฆ ทาวรัญจาสุธีรัญจาอุปสัมปาเทติ อายสมตาสุจิตเตนะอุปชายเยนะ ยัสสายัสสมโตขมติ ทาวรสจาสุธีรสจาอุปสัมปทา อายสมตาสุจิตเตนะอุปชายเยนะ โสตุนหัสสะ ยัสสะนะขมติโสภาไสยา ทุติยัมปิเอตมะทังวทามิ สุนอาโตเมพันเตสังโฆ ต่อจากนี้มีข้อความที่เหมือนกัน จึงข้ามไป ในตอนสรุปตอนสุดท้าย อุปสัมปนาสังเคนะ ทาวโรจา สุธีโรจา อายสมตาสุจิตเตนะอุปชายเยนะ กามติสังคัสสะ ตัสมาตุนหี เอวเมตัง ทารยามิ อุปสัมปันโนนั้นเป็นนาคเดี่ยว เมื่อเป็น นาคคู่ ต้องเปลี่ยนเป็นอุปสัมปันนา